สวัสดีครับพบกับเราในช่องสีดอพงกันนะครับผม วันนี้ ก็ได้มาถ่าย สีดอน้ำคำแคนครับผม ที่ตกมันนะครับผมดูอาการวันนี้นะครับผม ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับผม ดูครับวันนี้สงสัยจะหายตกมันแล้วมั้งครับนี่ โอ้ยืน ตั้งหน้าใส่เลยนะครับนี่ วันนี้ได้ยินว่าควรจะย้าย ไปผูกในร่มแล้วนะครับผม ตอนกลางวันก็ย้ายน้องไปใส่ต้นไม้ใหญ่ไว้ครับผม อาการก็ดีขึ้นแล้วครับ ผมเริ่มหายปวดหัวแล้วครับน้องบอก โอ้โห มายืนใกล้ไม่ได้นะครับนี่โอ้โหเหม็นน้ำมันนะครับผม ดูครับจะโยนอะไรใส่ครับ อันนี้ก็เป็นหลักของน้องตอนกลางคืนนะครับนี่อยู่ติดบ้านของควรเลยนะครับผม ดูครับทำใส่ครับผมยังไม่หายตกมันมากนะครับ ก็เมื่อวานนี้ ควรบอกว่าเริ่มจะหายแล้วครับผม ดูครับผมทำใส่โอ้โหยืน action อย่างหล่อเลยครับนี่ หูใหญ่มากนะครับช้างเชือกนี้ครับผมน้องคำแคนสีดอคำแคนเนี่ย14 ปีแล้วครับนี่ รูปร่างใหญ่นะครับหนาปึ๊ดเลยนะครับผม ดูครับ สงสัยวันนี้ควรจะไปขี่เลี้ยงตอฟางกับน้องโพเงินนะครับ ไป เขาว่าเขาจะไปอยู่นะครับผม ก็คอยดูในคลิปนะครับว่าเขาจะไปไหมครับ ถ้าอาการของน้องดีขึ้นก็จะได้พาไปเดินเล่นนะครับผม แต่ว่าควรบอกว่าไม่เป็นไรแล้วครับน่าจะหายแล้วครับผม จะโยนอะไรใส่เราเนาะ ไม่มีอะไรโยนครับสวัสดีครับผม ทักทาย ตอนเช้าครับผมน้องคำแคนทักทาย โอ้ หูใหญ่มากนะครับเชือกนี้ไม่เหมือนน้องโพเงินนะครับน้องโพเงินเป็นช้างที่หูเล็กนะครับผม หูเล็ก แต่ไม่ตื่นนะครับน้องโพเงินนี้ขี่ไปไหนก็ได้ครับผมหูเล็กแต่ไม่ตื่น ยกมือใส่อะไรเนาะ ไม่มี กล้วยมาให้เลย สวัสดีอีกแล้วครับผม เสียงออกมือนะครับผม ดูหางลากดินเลยนะครับ หางสวยด้วยนะครับ ขนายก็ใหญ่นะครับผม ดูครับโอ้โหหันหลังให้ดูแล้วนะ หู ตีอยู่เสมอเสมอดีนะครับไม่เหมือนน้องโพเงินที่คนเข้าไปแล้วก็ หูตั้งใส่เลยนะครับ เพราะว่าหูน้องเล็กครับผม เป็นช้างนิสัยอย่างนั้นครับผม โอ้ดู หญ้าของน้องก็มี สับปะรดครับผมควรเนกได้แบ่งปันมารถซาเล้งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าของน้องโพเงินเยอะครับผม แบ่งมาให้ซาเล้งหนึ่ง สงสัยจะได้กินตอนค่ำนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กราบขอบพระคุณครับ